สวัสดีค่ะครูจ๋านะคะ วันนี้จะมาทบทวนบทเรียนวิชาสังคมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องศึกษาและสรุปพุทธประวัติเป็นแผนผังความคิดที่กำหนดให้ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยให้นะคะ เริ่มจากข้อแรกเลย พระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา พระนางยโสธราประสูติพระโอรสนามว่าราหู พระพุทธเจ้าทรงออกผนวด พระชนมายุได้ สิบหก พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงพิมพาหรือนางยโสธรา พระชนมายุ เจ็ด พรรษา ทรงเข้ารับการศึกษาศิลปวิทยาจากสำนักครูวิสาวามิตร ประสูติได้เจ็ดวัน พระมารดาสิ้นพระชนม์ ประสูติได้ห้าวัน เจ้าชายสิทธัตถะได้เข้าพิธีขนานพระนามนะคะ และทำนายพระลักษณ์เนาะ สรุปเหตุการณ์นะคะ เทวทูตทั้งสี่ได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนป่วย และก็คนตาย หนทางที่พระพุทธองค์คิดว่าจะทำให้พ้นทุกข์ก็คือการออกบวชนะคะ ม้าที่ประทับเมื่อเสด็จออกบวชชื่อ ม้ากันทกะ สถานที่ออกบวชก็คือ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ผู้ที่เสด็จตามออกบวชก็คือนายฉันทะนะคะ บอกวิธีบวชของพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือทรงถอดเครื่องทรงกษัตริย์และตั้งจิตอธิษฐานเป็นนักบวช แล้วก็ทรงปลงผมด้วยนะคะ ตามรูปเลย สรุปเหตุการณ์ตรัสรู้นะคะ สำนักที่ศึกษาของเจ้าชายสิทธัตถะหลังออกผนวดก็คือ สำนักอาคาดาบสและอุทกดาบสนะคะ วิธีที่พระสิทธัตถะปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์หลังออกบวชก็คือ ทรงทรมานร่างกายหรือบำเพ็ญทุกขกิริยานั่นเอง วิธีที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ก็คือการบำเพ็ญเพียรทางจิต โดยการนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบ โดยใช้สติปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ พระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยหลักธรรม อริยสัจสี่ พระองค์ทรงตรัสรู้ในวัน สิบห้าค่ำเดือนหก เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา สถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ก็คือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้ถูกทุกข้อนะคะ วันนี้ยังไงครูจ๋าก็ขอลาก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า